เล่มที่สามบทที่เจ็ดสิบสามล้อเล่นอะไร ปัญญาอ่อน หลินเมิ่งงอหยาถลึงตาทว่านางกลับไม่ทำร้ายแต่มันกลับทำให้ชิงหูเจ็บปวด แซงแสดงท่าทีเจ็บปวดเจียนตายอีกครั้ง ทว่ามือกลับรับก้านดอกไม้จากมือหลินเมิ่งงอหอยามาด้วยความอ่อนโยน ข้ากินเองก็ได้อย่าทำให้มือเจ้าต้องแปดเปื้อนเลย แตกต่างจากตัวดอกอันขมขื่นใบของดอกมีรสหวานแทรกซึมออกมาเล็กน้อย หลินเมิ่งงอหยายืนอยู่อีกฝั่งสายตาจับจ้องชิงหูที่กินใบของดอกไม้จนหมดแล้ว หลังจากการกลืนครั้งสุดท้ายจบลง เสียงแผดร้องหน้าอเนจออนาถดังขึ้น ร่างของชิงหูขดเข้าหากัน นี่ ใบของมัน เกิดอะไรขึ้น ทั้งปวดทั้งคันจนรู้สึกอยากตาย แต่เพราะแขนขาของเขาถูกจองจำเอาไว้ เรี่ยวแรงในร่างกายเริ่มเหือดหายไปเพราะความเจ็บปวดทรมาน ใบของมันมีฤทธิ์ในการรักษาอาการบาดเจ็บของเจ้า อ้อ ข้าลืมบอกเจ้าไปหากเจ้าแบ่งกินเป็นสองส่วนจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอันใด แต่ถ้ากินเข้าไปพร้อมกันทีเดียวแล้วล่ะก็ แม้ประสิทธิภาพของยาจะดีอย่างล้นเหลือ แต่เจ้าจะเจ็บปวดเจียนตายเลยล่ะ ถือเป็นการทรมานเล็กๆน้อยๆ ใครสั่งให้เจ้าเด็กนี่กล้าหักหลังนางกันเล่า แต่ถึงกระนั้นหลินเมิ่งงอหยาก็ทำเพื่อรักษาอาการของชิงหูแต่เพียงเท่านั้น หลังจากความเจ็บปวดอันแสนสาหัสผ่านพ้นไป ชิงหูเริ่มรู้สึกได้ว่าเรี่ยวแรงในร่างกายเริ่มกลับมาแล้ว มุมตาและมุมปากเผยให้เห็นความอ่อนโยน ชิงหูยกมือขึ้นเพราะอยากจะจับใบหน้าเรียวเล็กของตนเอง ทว่าหลินเมิ่งงอหยากลับร้องห้าม อย่าจับสิ่งเหล่านั้นคือยาพิษที่ออกมาจากร่างกายของเจ้า กลิ่นหอมอ่อนๆโชยเข้ามาเตะจมูกผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาดผืนหนึ่งยื่นเข้ามาเช็ดมุมตาของเขา เอาละข้าจะสั่งให้คนมาอาบน้ำให้เจ้า เท่านี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว หลินเมิ่งงอหยามิได้คิดอะไรมากนางทำเพียงเช็ดใบหน้าให้เขาธรรมดาเท่านั้น ก่อนจะเหยียดกายลุกขึ้น สัญญาที่เจ้าได้ทำไว้กับข้าถือว่าเป็นอันยกเลิก หลังจากอาการของเจ้าดีขึ้นแล้ว เจ้าสามารถเลือกที่จะจากไปได้ข้าไม่คิดรั้งเจ้าเอาไว้หรอก หลินเมิ่งงอหยาสั่งให้คนเข้ามาถอดโซ่ตรวนบนร่างของชิงหูออก เจ้าเด็กน้อยเหยียอกลัวจะไม่มีเรื่องสนุกให้ทำ การได้อยู่ข้างกายเจ้าถือเป็นเรื่องน่าสนใจที่สุดของเหยียอ เสียงของชิงหูดังขึ้นที่ด้านหลัง หลินเมิ่งงอหยาหยักยิ้มใสซื่อฝีเท้าชะงักลงเล็กน้อยก่อนจะออกจากคุกไปเพียงลำพัง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชิงหูกลายมาเป็นน้องชายคนหนึ่งของนางแล้ว แต่หากเขายังกล้าหักหลังนางอีกเช่นนั้นนางจะทำให้เขานึกเสียใจที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ห้องนั้นอยู่ลึกที่สุดหลินเมิ่งงอหยาเดินออกมาเพียงลำพังโดยไม่มีใครตามมาด้วย ใบหน้านวลงดงามมีเสน่ห์สีหน้าแววตาใสซื่อไร้เดียงสาแต่กลับสุขุมเยือกเย็นเพิ่มความลึกลับชวนค้นหาขึ้นมาหลายเท่าตัว ดังนั้นคนที่อยู่ในคุกใต้ดินจึงให้ความสนใจกับการปรากฏตัวของนางค่อนข้างมาก ในคุกใต้ดินมิได้มีเพียงคนทำผิดคิดชั่วที่กำลังจะตายเท่านั้น ทว่ายังมีคนที่มีกำลังวังชาและกำลังผิวปากด้วยท่าทางรื่นรมย์ แต่กลับมิกล้าเอ่ยคำหยาบคายใดๆออกมา ราวกับว่ามิใช่เพียงนักโทษธรรมดา เส้นทางคดเคี้ยวของคุกใต้ดินมิได้เป็นเพียงเส้นทางเล็กๆเท่านั้น ยิ่งอยู่ภายใต้ความมืดที่มีเพียงแสงริบหรี่จากเปลวเทียน หลินเมิ่งงอหยายิ่งหาทางเดินได้ยากยิ่ง ราวกับว่าที่นี่มิใช่ทางที่นางผ่านเข้ามาในตอนแรก บังคับฝีเท้าให้ก้าวช้าลงแต่คิดไม่ถึงเลยว่าภายในคุกใต้ดินอันแสนอับชื้นแห่งนี้จะมีกลิ่นยาลอยตลบอบอวนออกมา หลินเมิ่งงอหยาเดินตามกลิ่นไปจนหยุดยืนอยู่หน้าห้องที่มิได้ทำการล็อกประตูเอาไว้ มองดูประตูหินขนาดใหญ่ที่กำลังปิดสนิท หลินเมิ่งงอหยายื่นมือออกผลักด้วยความสงสัย ที่นี่มีคนประเภทไหนอยู่กันนะ ท่านหญิงจากที่ใดผ่านเข้ามาโดยไร้มารยาทเช่นนี้กันนะ หากคิดจะเข้ามาข้างในอย่างน้อยก็ควรเอ่ยขออนุญาตก่อนมิใช่หรือ เสียงแหบแห้งของชายชราดังขึ้นหลินเมิ่งงอหยาตกใจจนตัวโยน นางรีบชักมือกลับมองไปรอบๆทิศทางทว่าเสียงนั้นกลับดังมาจากภายใน คุณชายโปรดอภัยข้าเพียงแต่หลงทางมาเท่านั้นหาได้คิดเข้ามารบกวนท่านไม่ ในเมื่อเขาไม่ชอบถูกรบกวนเช่นนั้นหลินเมิ่งงอหยาจึงเตรียมตัวเดินจากไป ทว่ายังไม่ทันที่จะขยับฝีเท้าเสียงของชายชรากลับดังขึ้นอีกครั้ง คือนางหนูคนนี้น่าสนใจจริงเชียวไม่ว่าใครหน้าไหนต่างก็อยากเข้ามาในนี้ทั้งสิ้น แต่เจ้ากลับคิดจะจากไปโดยไร้ซึ่งความอาลัยอาวรณ์ หรือเจ้ากำลังเล่นละครตบตาข้าเหล่าซิ่วผู้นี้อยู่กระนั้นหรือ ได้ยินน้ำเสียงดูแคลนจากอีกฝ่าย หลินเมิ่งงอหยาเริ่มรู้สึกต่อต้านขึ้นมาเล็กน้อย ข้าเพียงแต่เดินผ่านมาทางนี้เท่านั้น จู่ๆจมูกก็ได้กลิ่นหอมของยาที่ท่านกำลังทำ ดังนั้นจึงรู้สึกแปลกใจหากท่านมิชอบการถูกรบกวนเช่นนั้นข้าจะไปบัดเดี๋ยวนี้ท่านกับข้าหาได้รู้จักกันมาก่อนไม่ เหตุใดข้าจึงต้องแสร้งเล่นละครตบตาท่านด้วยเล่า ทัศนคติมิได้แสดงออกถึงการต่อต้านหรือยอมจำนน อีกทั้งยังเจือไว้ซึ่งความเย่อหยิ่งยโสโอหัง ชายชราผู้นี้หยิ่งยโสยิ่งนักที่นี่เป็นเพียงคุกใต้ดินเท่านั้น หาใช่สวรรค์ชั้นฟ้าของเทพเซียนไม่ เหตุใดนางจะต้องอยากเข้าไปข้างในด้วยเล่า ฮ่าฮ่านางหนูคนนี้ปากคอเราะไรจริงเชียว ถูกใจข้ายิ่งนักหากเจ้าสงสัยแล้วละก็เช่นนั้นจงเข้ามาดูเถิด คนผู้นี้แปลกเสียจริง แต่ไหนแต่ไรมาคนที่มีความสามารถมักจะมีห้วงอารมณ์ที่แปลกประหลาดเสมอ หลินเมิ่งงอหยาปรับทัศนคติเสียใหม่ ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามเชื้อเชิญนางแล้ว เหตุใดนางจะต้องขัดขืนด้วยเล่า ผลักประตูหินเข้าไปตอนแรกหลินเมิ่งงอหยาคิดว่าจะได้เห็นห้องขังอันแสนมืดมิด แต่คิดไม่ถึงเลยว่าที่นี่จะเป็นห้องหรูหรา ทว่าเงียบสงบ มีเพียงเตียงหนึ่งหลังอีกทั้งยังมีโต๊ะทำจากหินที่มีขวดวางเรียงราย ภายในดูเหมือนจะยังมีห้องเชื่อมต่อไปอีก ทว่าในนั้นกลับมืดมิดจนมองเห็นได้ไม่ชัด ทว่าภายในห้องแห่งนี้มีโต๊ะเก้าอี้และอุปกรณ์ทุกอย่างครบครัน ราวกับว่ามีคนอยู่อาศัยเป็นปกติอย่างไรอย่างนั้น กลิ่นของยาภายในห้องค่อนข้างฉุน หลินเมิ่งงอหยาสูดดมเข้าไปสมองพลันปรากฏรายชื่อยามากมายจนนางเกือบจะเป็นลมสลบไป ยามากมายขนาดนี้หรือจะเป็นยาพิษ ชายชราผู้นี้กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ นางหนูดื่มซิ เสียงหนึ่งดังขึ้นทำลายความเงียบ หลินเมิ่งงอหยารับขวดหยกมาเปิดจุกไม้ก๊อกสีน้ำตาลออกภายในมีเม็ดยาขนาดเท่าเม็ดลำไยอัดแน่นอยู่ภายใน รูปร่างกลมกลึงละเอียดอ่อน ทว่านางกลับรับยาขวดนั้นไปแล้วตั้งใจสูดดมกลิ่นหอมของยาภายในห้อง ยาพิษภายในห้องนี้ล้วนผ่านกรรมวิธีหลากหลายอย่างมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีพิษอีกต่อไปแต่ถึงกระนั้นกลิ่นก็แย่มากเหลือเกิน หากกินยาตันเย่าตัวนี้เข้าไปจมูกก็จะมิได้กลิ่นอื่นใดอีกจากนั้นคงทำได้แต่เพียงนั่งปลอบใจตัวเองเท่านั้น คำพูดของหลินเมิ่งงอหยาทำให้เจ้าของห้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ราวกับว่าเขาคิดไม่ถึงเลยว่าความลับของยาตันเย่าจะถูกเปิดเผยออกมาจากปากของเด็กสาวผู้นี้ ไม่นานชายวัยกลางคนคนหนึ่งพลันเดินออกมาจากความมืด อายุราวห้าสิบกว่าปีสวมใส่ชุดสีแดงเข้มใบหน้ามีรอยตีนกาใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเลอะเปรอะเปื้อนเพราะยังไม่ทันได้ทำความสะอาด รูปร่างสูงใหญ่ผมเผ้ายุ่งเหยิงราวกับรังนกแววตาสุขุมดวงตามีรอยเส้นเลือดสีแดงเป็นเส้นๆสีหน้ามัวหมองปากอ้าค้างขณะมองหน้าหลินเมิ่งงอหยาด้วยความตกตะลึง หลินเมิ่งงอหยามองอีกฝ่ายพร้อมทั้งเตรียมป้องกันตัว ชายคนนี้มีรูปร่างหน้าตาไม่ต่างอะไรจากขอทานจีนในตำนานเลยแม้แต่น้อย การที่คนเราจะปล่อยปละละเลยกับตัวเองขนาดนี้ได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนโง่ แต่เขาเป็นคนบ้างานต่างหาก เจ้ารู้ได้อย่างไร ภายในห้องแห่งนี้มีตัวยามากถึง หนึ่งพัน ชนิด หรือว่าเจ้าสามารถแยกมันออกได้ทั้งหมด ชายคนนั้นยกมือทั้งสองข้างขึ้นราวกับว่าไม่อยากจะเชื่อ หลินเมิ่งงอหยาขยับเท้าถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างไม่ไว้หน้า สายตาพลันมองหาสิ่งของที่พอจะนำมาป้องกันตัวได้ หรือชายคนนี้จะเป็นพวกตาแก่โรคจิต เคยได้ยินนักเรียนแพทย์จิตวิทยาพูดว่าเวลาคนที่จิตใจผิดปกติระบบอารมณ์จะยากมากต่อการควบคุม นางจะต้องระมัดระวังเอาไว้ ข้าไม่สามารถจำแนกออกมาได้ทั้งหมดหรอก เพียงแค่รู้บ้างเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากเอ่ยด้วยท่าทางมั่นใจจนจบ สีหน้าของชายคนนั้นพลันเผยให้เห็นถึงความผิดหวัง หมุนตัวกลับตาแก่โรคจิตเดินกลับไปล้างหน้า หลังจากใช้ผ้าเช็ดหน้าจนสะอาดแล้ว เขานั่งรถบนเก้าอี้ตัวใหญ่ฝั่งตรงกันข้ามหลินเมิ่งงอหยา นางหนูดูเหมือนเจ้าจะมีความรู้ทางการแพทย์ หลินเมิ่งงอหยาเพิ่งจะได้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนของชายผู้นี้ แม้ผมเผ้าจะยังคงรกรุงรังทว่าใบหน้าหล่อเหลากลับเผยออกมาให้เห็น หากเทียบกับชายรูปงามที่ตนเองได้ประสบพบเจอแล้ว ท่านลุงตรงหน้าดูเป็นคนใจเย็นและเป็นผู้ใหญ่ หากเขาอยู่ในยุคปัจจุบันรับรองเลยว่าสาวน้อยสาวใหญ่จะต้องหลงใหลเขาเป็นบ้าเป็นหลังอย่างแน่นอน ชายคนนี้เป็นคุณลุงที่หล่อเหลามากจริงๆ ข้าเพียงแค่รู้บ้างเล็กน้อยแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีประสาทสัมผัสว่องไวเกี่ยวกับยาพิษ นอกจากประสาทสัมผัสว่องไวแล้วบางครั้งนางยังรู้สึกงุนงงกับความสามารถของตนเอง แม้ส่วนใหญ่จะมีเรดาร์ในการตรวจจับที่มีประสิทธิภาพ แต่ถึงกระนั้นนางยังเป็นคนมิใช่เครื่องจักร หากข้างกายมียาพิษแม้เพียงเล็กน้อยและไม่เป็นอันตรายต่อตัวนาง ทว่าเรดาร์ในการตรวจจับยาพิษกลับร้องเตือนนางอย่างบ้าคลั่ง ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทานทนได้เพราะแม้แต่ในความฝันยังปรากฏชื่อยาออกมาให้เห็น โอ้ เพราะตอนนี้โลกใบนี้เปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นคนเราจึงไม่พูดคุยกันเรื่องยาพิษแล้วกระนั้นหรือ น้ำเสียงของท่านลุงรูปงามปิดน้ำเสียงดูแคลนเอาไว้ไม่มิด หลินเมิ่งงอหยาสัมผัสได้แต่ถึงกระนั้นกลับมิได้แสดงท่าทีอันใดออกมา แม้นางจะโง่เขลาสักเพียงไหนแต่นางก็รู้แล้วว่าชายคนนี้ทำอาชีพอะไร เกรงว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์ด้านการวิจัยยาพิษ อีกทั้งยังเก่งมากอีกด้วย หลินเมิ่งงอหยาครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะเอ่ย ยาพิษเองก็มีส่วนดีแม้แต่ยาอายุวัฒนะเองก็มีข้อเสีย นั่นขึ้นกับว่าคนที่นำมันไปใช้จะเอาไปใช้ในทิศทางไหน มิต่างอะไรจากอาวุธหากตกอยู่ในมือของคนดีก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าหากตกอยู่ในมือของคนชั่วก็จะกลายเป็นสิ่งทำลายผู้อื่น เห็นได้ชัดว่าคำพูดของหลินเมิ่งงอหยาเข้าไปทิ่มแทงใจของท่านลุงผู้นั้น เขาจับจ้องมองสายตาของนางดวงตาเปล่งประกายไปด้วยความชื่นชม ยิ่งมีอุปนิสัยแปลกประหลาดมากเท่าไร ก็จะยิ่งมีความจริงใจมากเท่านั้น ท่านลุงรูปงามตรงหน้ามักทำอะไรตามอำเภอใจ ซึ่งนั่นเป็นข้อแตกต่างจากคนปกติทั่วไป อืมมีเหตุผลเช่นนั้นคนดีเป็นเช่นไรแล้วคนเลวเป็นเช่นไรกันเล่า คำถามคลุมเครือเช่นนี้ทำให้หลินเมิ่งงอหยาผงะ คนดี คนเลว ส่ายหน้าก่อนจะเอ่ย บนโลกใบนี้หาได้มีคนดีอย่างหมดจดหรือไม่ แม้แต่คนเลวอย่างหมดจดก็หามีไม่ เพียงแค่สิ่งเหล่านั้นขึ้นอยู่กับความคิดของมนุษย์ก็เท่านั้น ใช่แล้ว พูดได้ดี ข้าชอบคนคิดนอกกรอบเช่นเจ้ายิ่งนัก กฎระเบียบล้วนเป็นเพียงเรื่องหยาบช้าที่คนเรากำหนดขึ้นเท่านั้น การใช้ชีวิตโดยเชื่อฟังหัวใจของตนเองต่างหากที่จะทำให้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ นางหนูเจ้าสนใจจะเป็นลูกศิษย์ของข้าหรือไม่ เฮลโหล ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติมิใช่หรือ นาง แค่เดินผ่านทางมาเท่านั้นนะ เล่มที่สามบทที่เจ็ดสิบสี่ได้รับโดยบังเอิญ แบบนี้จะเร็วไปหรือไม่ หน้าผากของหลินเมิ่งงอหยาปรากฏเส้นสีดำสามเส้น สมองของคนผู้นี้จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน หากต้องการมีลูกศิษย์ก็มิควรเร่งรีบขนาดนี้มิใช่หรือ เร็ว ถือว่าข้าใจร้อนไปหน่อยก็แล้วกัน นางหนูข้าแซ่ป๋ายอหลี่ชื่อของข้ามีเพียงอักษรเพียงตัวเดียวคือรุ่ย เรื่องอื่นไม่จำเป็นต้องไถ่ถามให้มากความ ขอเพียงข้าไม่ทำร้ายเจ้าก็เพียงพอแล้ว ป๋ายอลี่รุ่ย สกุลป๋ายอหลี่พบได้ไม่บ่อยนักหรือเขาจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับป๋ายอหลี่อูเฉิน ท่านาอาอูเฉินนำอาหารมาส่งให้ท่านขอรับ เมื่อพูดถึงตัวซวยตัวซวยก็มา ทว่าสีหน้าของป๋ายอหลี่รุ่ยกลับเคร่งขรึมขึ้นมา ราวกับว่าเหตุเพราะหลินเมิ่งงอหยายืนอยู่ตรงหน้า ดังนั้นเขาจึงไม่อาจก่นด่าป๋ายอหลี่อูเฉินออกมาได้อย่างไรอย่างนั้น เอาวางไว้แล้วออกไปได้ต่อไปนี้ให้คนอื่นนำข้าวมาส่งให้ข้าก็พอ น้ำเสียงเย็นชาไร้ซึ่งสายสัมพันธ์ลึกซึ้งใดๆ แม้หลินเมิ่งงอหยาจะเป็นคนนอกแต่จากมุมมองของนางนางกลับเห็นได้ว่าร่างกายของป๋ายอหลี่รุ่ยแข็งทื่อขึ้นมาทันทีที่ได้ยินเสียงของป๋ายอหลี่อูเฉิน ท่านาอายังโกรธข้าอยู่อีกหรือ แม้จะมิได้รู้จักป๋ายอหลี่อูเฉินเป็นการส่วนตัว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงอันแสนเจ็บปวดของเขา เลิกเล่นละครตบตาข้าได้แล้วข้าเคยบอกแล้วว่าข้ากับเจ้ามิมีสิ่งใดเกี่ยวข้องกันอีก เหตุใดความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงดูแปลกๆเล่า หลินเมิ่งงอหยานึกสงสัยแต่ถึงกระนั้นกลับยืนเงียบอยู่อีกฝั่งพลางมองใบหน้าเย็นชาของท่านาอาตรงหน้า ท่านาอามีพระคุณต่ออูเฉินมากอูเฉินไม่มีทางลืมแต่ท่านอ๋องเป็นเจ้านายแม้แต่ท่านาอาก็ยอมรับแล้วมิใช่หรือ เหตุใดจึงไม่ยอมยกโทษให้อูเฉินเล่า น้ำเสียงของป๋ายอหลี่อูเฉินเจือไว้ซึ่งความเจ็บปวด นั่นเท่ากับว่าความรู้สึกที่เขามีให้ป๋ายอหลี่รุ่ยลึกซึ้งเกินพรรณนา ในจวนมีนักวางแผนมากมายทว่าป๋ายอหลี่อูเฉินเป็นหัวหน้าของคนเหล่านั้น หลงเทียนอวีเองก็ยินยอมที่จะเลี้ยงดูเขา ถึงขั้นที่ว่ามอบหมายตำแหน่งหน้าที่ให้เขาทำเพียงผู้เดียว แต่พอเอามาลองดูตอนนี้คนผู้นี้เองก็มีมุมอ่อนแอด้วยเช่นกัน เจ้าคนไร้ยางอาย เจ้าไม่เหมาะที่จะเป็นหลานของตระกูลป๋ายอหลี่ ไปซะ ไสหัวไป สายตาจ้องมองป๋ายอหลี่รุ่ยที่กำลังระเบิดอารมณ์ หลินเมิ่งงอหยาไม่แม้แต่จะหักห้ามหรือพูดจาโน้มน้าว นี่เป็นเรื่องระหว่างพวกเขาสองอาหลาน ไม่ว่าจะมีความขัดแย้งกันมากขนาดไหน แต่นางเป็นเพียงคนนอกดังนั้นเงียบไว้จะเป็นการดีที่สุด ราวกับว่าป๋ายอหลี่อูเฉินไม่คิดปฏิเสธ หลินเมิ่งงอหยาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินจากไป ทำให้เจ้าต้องเห็นเรื่องตลกเข้าแล้ว เฮ้อ ป๋ายอหลี่รุ่ยที่เพิ่งจะระเบิดอารมณ์ออกมาเมื่อครู่ดูแก่ลงไปหลายสิบปี ราวกับว่าเขาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีในการด่าทอป๋ายอหลี่อูเฉิน ช่วยไม่ได้ข้าขอตัวลาก่อนเอาไว้วันหลังข้าค่อยมาหาท่านป๋ายอหลี่แล้วกัน หลินเมิ่งงอหยาครุ่นคิดนางรู้สึกว่าตนเองไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อ ป๋ายอหลี่รุ่ยที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ไม่อาจรั้งนางเอาไว้ได้ทัน เขาปล่อยให้หลินเมิ่งงอหยากลับออกจากห้องหินแห่งนี้ไป ตกลงท่านาอาที่มีสภาวะทางอารมณ์แปลกประหลาดคนนี้กับป๋ายอหลี่อูเฉินมีเรื่องอะไรกันนะ ขณะกำลังครุ่นคิดเรื่องของตนเอง หลินเมิ่งงอหยากลับมายังทางกลับตำหนักอีกครั้ง นางรีบร้อนออกมาโดยไม่ได้เข้าไปไถ่ถามป๋ายอหลี่อูเฉินเลยแม้แต่น้อย จวนอวีมีความลับมากมายนับไม่ถ้วน แม้แต่หลงเทียนอวีเองก็มีความลับเก็บซ่อนไว้เช่นเดียวกัน นางหาใช่คนสอดรู้สอดเห็นหรือมีความสามารถมากพอที่จะรู้เรื่องของคนทุกคนได้ พระชายาพระสนมเต๋อเฟยเชิญท่านไปคุยธุระเพคะ ขณะที่กำลังครุ่นคิดเรื่องของตนเอง หูของนางพลันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น จึงผงะไปในทันที หันหน้ากลับก่อนจะพบว่าเป็นสาวใช้ของพระสนมเต๋อเฟยนามว่าจิ้งเยโว่ จู่ๆนางก็โผล่ขึ้นมาข้างกายตนเองเหมือนผี เมื่อเทียบกับน้าจิ่นเยว่แล้วท่านน้าจิ้งเยว่มีความสุขุมและเข้มงวดกว่าน้าจิ่นเยว่มาก อืมลำบากท่านน้าแล้ว หลินเมิ่งงอหยาพยักหน้าแสดงความเคารพ รีบเดินตามหลังจิ้งเยว่ไปยังตำหนักหยาเสวียน เมื่อเปิดประตูได้เห็นพระสนมเต๋อเฟยสวมใส่ชุดของวังหลวงลายเมฆนั่งอยู่บนที่ประทับ ด้านข้างคือเจียงหรูฉินที่กำลังหัวเราะคิกคักอย่างน่ารัก ราวกับว่าพวกนางกำลังพูดคุยเรื่องขำขันบางอย่างอยู่ด้วยกัน แม้แต่หางตาของพระสนมเต๋อเฟยยังหยักยิ้มจนเผยให้เห็นริ้วรอย สิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายที่สุดคือฝั่งตรงข้ามของเจียงหรูฉินคือซ่างกวนฉิงและหลินเมิ่งงอหอวู่ ราวกับแม่กำลังอบรมสั่งสอนลูกสาวอย่างไรอย่างนั้น ทว่าบรรยากาศในเวลานี้กลับดีมากกว่าแต่ก่อน มามามาข้ากับแม่ของเจ้ากำลังพูดถึงเจ้าในครั้นอดีต หลินเมิ่งงอหยาเพิ่งจะเดินมาถึงพระสนมเต๋อเฟยอดไม่ได้ที่จะร้องเรียกนางเข้าไป เจียงหรูฉินที่กำลังลำพองใจถูกแย่งตำแหน่งไปกระทันหัน ใบหน้านวลแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกไม่พึงพอใจ เอ๋ ท่านแม่ยังจำเรื่องราวในวัยเด็กของข้าได้กระนั้นหรือ ตอนเด็ก คือนับตั้งแต่วันที่ซ่างกวนฉิงก้าวเท้าเข้ามาในจวน พี่ชายและตัวนางต้องทนทุกข์ระทมตั้งแต่นั้นมา ทั้งตอกระกำลำบากและเฝ้าหวังนอกจากท่านพ่อและพี่ชายแล้วนางมิเคยได้รับความอบอุ่นเลย แล้วแบบนี้จะมีเรื่องเล่าน่ารื่นรมได้อย่างไร ใช่แล้วสมัยยังเด็กหยาเอ๋อไรค่อนข้างซุกซน หม่อมฉันที่เป็นแม่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจดูแล คิดไม่ถึงเลยว่าตอนนี้จะเติบโตเป็นสาวแล้ว ซ้ำยังได้เป็นถึงพระชายาอวีพอคิดคิดดูแล้วหม่อมฉันยังรู้สึกไม่อาจแย่งห่างจากนางได้เลยเพคะ ซ่างกวนฉิงเอื้อนเอ่ยราวกับเป็นเรื่องจริง แม้แต่ขอบตายังมีหยาดน้ำตาเอ่อออกมาให้เห็น เสแสร้งแสดงท่าทางเสมือนแม่ที่ไม่อาจแยกจากกับลูกสาวได้ แต่หลินเมิ่งงอหยารู้ดีว่าตนเองในตอนนั้นต้องหนีเอาตัวรอดจากความเป็นความตายของลูกน้องซ่างกวนฉิงกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ท่านแม่อย่าได้โศกเศร้าไปเลยพี่สาวแต่งงานเข้าจวนอวีหาได้แต่งงานไปที่ไหนไกลไม่หากภายภาคหน้าคิดถึงท่านพี่พวกเรายังสามารถกลับมาเจอกับนางได้นะเจ้าคะ หลินเมิ่งงอหอวู่เอ่ยแทรกเสแสร้งแสดงเป็นคนจิตใจดี ทว่าพระสนมเต๋อเฟยและหลินเมิ่งงอหยารู้ดีอยู่แก่ใจว่าสองแม่ลูกคู่นี้หาได้มีจิตใจดีอย่างฉากหน้าไม่ เจ้าพูดถูกจริงสิรีบไปนำของขวัญของเหนียงเหนียงมา พระองค์ทำการต้อนรับหม่อมฉันแต่หม่อมฉันยังมิเคยมาถวายคำนับเลย ช่างเสียมารยาทจริงๆ หลังจากผ่านการแสดงเมื่อครู่มาแล้ว ต่อมาเป็นการแสดงความสนิทสนมต่อบ้านของแม่สามีกระนั้นหรือ หลินเมิ่งงอหยาชำเลืองมองด้วยสายตาเย็นชา ไม่พูดอะไรมากนางต้องการจะดูว่าสองแม่ลูกยังมีแผนเจ้าเล่ห์อะไรอีก ไม่นานสาวใช้ของซ่างกวนฉิงก็ยกกล่องไม้เข้ามา ซ่างกวนฉิงรับมาถือไว้ก่อนจะเปิดฝากล่องออกจนเผยให้เห็นหยกแดงที่อยู่ภายใน หยกชิ้นนั้นเป็นสีแดงสุกใสเปล่งประกายเพียงได้เห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นของมีราคา ทว่าหลินเมิ่งงอหยากลับรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เหตุใดนางจึงรู้สึกเหมือนตนเองเคยเห็นมันมาก่อน นี่เป็นของล้ำค่าที่สามีของหม่อมฉันนำมาจากเขตชายแดน อันที่จริงมิใช่ของมีราคาสูงมากมายอะไรนัก แต่ถึงกระนั้นกลับเป็นของหายาก เหนียงเหนียงลองตรองดูเถิดว่าพึงพอใจหรือไม่ ไม่สิของชิ้นนี้หาใช่ของที่ท่านพ่อนำกลับมา หลินเมิ่งงอหยาพยายามเค้นความทรงจำในสมอง ก่อนจะนึกออกว่าของชิ้นนี้เป็นของที่ฮองเฮามอบให้กับซ่างกวนฉิง บางทีอาจเพราะซ่างกวนฉิงรู้ว่าพระสนมเต๋อเฟยไม่มีทางรับของจากฮองเฮา ดังนั้นจึงแซงบอกว่าท่านพ่อเป็นคนนำกลับมา โอ้ เป็นหยกแดงน้ำดีเลยทีเดียวแน่นอนว่าเป็นของหายากมากจินเยว่เจ้ารีบนำไปเก็บเถิดขอบคุณฮูหยินหลินในความหวังดี มิเป็นไรเพคะขอเพียงเหนียงเหนียงชอบพวกเราก็รู้สึกโชคดีมีสุขแล้วเพคะ หอวู่เอ๋อไรตอนนี้ค่ำแล้วพวกเราอย่ารบกวนเวลาพักผ่อนของพระสนมเลย ทูลลาเพคะ ซ่างกวนฉิงลุกขึ้นพลางถวายคำนับ พระสนมเต๋อเฟยเองก็ลุกขึ้นเพื่อให้เกียรตินาง มองดูสองแม่ลูกเดินผ่านทอนประตูของตำหนักหยาเสวียนกลับไป รอยยิ้มบนใบหน้าของพระสนมเต๋อเฟยจางหายไปเช่นกัน หรูฉินเจ้าเองก็กลับไปก่อนเถิด เจียงหรูฉินกระทืบเท้าอย่างไม่ชอบใจนัก ทว่านางกลับไม่กล้าเอาแต่ใจ ตอนนี้ท่านป้าเอ็นดูหลินเมิ่งงอหยามากกว่านางที่เป็นหลานแท้ๆดังนั้นเจียงหรูฉินจึงรู้สึกเกลียดชังหลินเมิ่งงอหยาเป็นอย่างมาก หมู่เฟยไม่ทราบว่าตามหม่อมฉันมาด้วยเหตุอันใดหรือเพคะ พระสนมเต๋อเฟยจ้องมองด้านนอกประตู ร่างบางที่สวมใส่ชุดสีเหลืองนวลของเจียงหรูฉินจากไปแล้ว ท่านาอาคนโตของเจ้าส่งข่าวมาว่าการมาเยือนของฮ่องเต้หมิงในคราวนี้ก็เพื่อหาพระชายาให้กับองค์ชาย ท่านาอาคนโตหวังเหลือเกินว่าหรูฉินจะได้ขึ้นเป็นชายาแห่งซีฟาน พระสนมเต๋อเฟยรับสั่งด้วยท่าทางลังเล นางมิอาจทำใจแยกจากกับหลานสาวของตนเองและส่งนางไปแต่งงานกับองค์ชายแห่งบ้านป่าเมืองเถื่อนได้ เพลง เสียงดังขึ้นราวกับว่ามีของตกที่ด้านนอกหน้าต่าง จิ้งเยว่รีบรุดออกไปตรวจสอบก่อนจะกลับเข้ามายังตำหนัก เกรงว่านกจะบินเข้ามาชนกระเบื้องหลังคาจนตกลงมาแตกเพคะ หลินเมิ่งงอหยาหลุบตาต่ำไม่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้น กระเบื้องเคลือบบนหลังคามีน้ำหนักต่อชิ้นราวครึ่งกิโลกรัม หากเอ่ยว่านกบินมาชนจนตกลงมาแตก แสดงว่านกตัวนั้นเป็นนกแร้งกระนั้นหรือ อ้อเช่นนั้นก็ดีวันนี้ที่ข้าเรียกเจ้ามาก็เพื่อปรึกษาว่าควรทำเช่นไรหรูฉินจึงได้ถูกองค์ชายเลือกในวันงานเลี้ยง พระสนมเต๋อเฟยเพิกเฉยต่อการถูกขัดจังหวะเมื่อครู่ แม้จะไม่เต็มใจแต่สุดท้ายนางก็ยังมีแผนสำหรับตัวเอง หลินเมิ่งงอหยาครุ่นคิดกลับรู้สึกว่าเจียงหรูฉินเป็นคนอารมณ์ร้อนและเห็นแก่ตัว คนเช่นนี้ไม่เหมาะที่จะถูกเลือก หม่อมฉันจะลองปรึกษากับท่านอ๋องดูเพคะ หมู่เฟยได้โปรดวางพระทัย แน่นอนว่าเรื่องเช่นนี้จะต้องปรึกษากับหลงเทียนอวิก่อนจะตัดสินใจอะไรได้ ดูเหมือนนะว่าคลื่นลูกเก่ายังไม่ทันซา คลื่นลูกใหม่ก็สาดซัดเข้ามาแทนที่เสียแล้ว กลับจากตำหนักหยาเสวียนหลินเมิ่งงอหยาขังตัวเองอยู่ภายในตำหนักนานถึงหนึ่งวันหนึ่งคืน โดยห้ามมิให้ใครเข้าใกล้ สาวใช้ทั้งสามรวมถึงหลินจองอวีล้วนถูกสั่งให้อยู่ด้านนอก จนกระทั่งเช้าของวันถัดมาหลินเมิ่งงอหยาจึงเปิดประตูห้อง เพียงเดินออกมาก็ได้เห็นคนทั้งห้ากำลังสุมหัวกันอยู่หน้าประตู อาการตกตะลึงเผยให้เห็นในแววตาขณะจ้องมองบุคคลที่ห้า ชายหน้าตาหล่อเหลาเจ้าเล่ห์คนนี้เป็นใคร เหตุใดเขาจึงสวมใส่ชุดองครักษ์ของจวน แต่กลับนั่งยองๆอยู่หน้าประตูตำหนักของนาง ออกมาแล้ว พี่สาวพวกเราเป็นห่วงท่านมากเลยนะ หลินจองอวีเป็นคนแรกที่เห็นหลินเมิ่งงอหยา ดวงตาทั้งสองข้างเปล่งประกายเขารีบพุ่งตัวเข้าไปเตรียมโอบกอดหลินเมิ่งงอหยา ทว่าเขากลับถูกมือหอนาคู่หนึ่งคว้าเอาไว้แน่น เหยียอยังไม่ได้กอดเลยจะถึงตาเจ้าได้อย่างไร น้ำเสียงยียวนระคนยั่วยุดวงตาของหลินเมิ่งงอหยาเบิกกว้างพลางจับจ้องใบหน้างดงามมีเสน่ห์กว่าหญิงสาวของชิงหู เหตุใดเวลาเพียงคืนเดียวกลับทำให้เด็กหนุ่มเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เช่นนี้เล่า เป็นอะไรไป จำเหยียอไม่ได้แล้วหรือ หรือเพราะเหยียอหล่อขึ้นไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าเหยียอจะเปลี่ยนไปสักเพียงไหน ทว่าหัวใจของเหยียอเป็นของเจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น น้ำเสียงกวนประสาทหาความเป็นจริงไม่ได้เช่นนี้จะต้องเป็นชิงหูอย่างแน่นอน สายตาของหลินเมิ่งงอหยาเผยความประหลาดใจ มองดูร่างของเด็กหนุ่มที่เคยสูงไล่เรียงกับนางคนก่อน เวลาเพียงคืนเดียวทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว นี่มัน ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย